สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้ มติกกต.จะไม่รายงานผลเลือกตั้งออนไลน์ส่อขัดมาตรา 157 ยกระเบียบมีชัดต้องทำ กรณีที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เห็นชอบแผนงานการจัดทำโปรแกรมการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบออนไลน์และการรายงานผลการเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการตามที่ก่อนหน้านั้นสำนักงานกกต.ได้รับความร่วมมือจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังในการสร้างระบบนานเกือบปีจนแล้วเสร็จโดยมีรายงานว่าเนื่องจากที่ประชุมกกต.ไม่เชื่อว่าระบบที่มีการจัดทำขึ้นจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในอดีตที่ทำให้การรายงานผลการเลือกตั้งมีความคลาดเคลื่อนได้อีกทั้งถ้ากกต.เห็นชอบให้สำนักงานดำเนินการตามที่ขอหากเกิดปัญหาขึ้นมาก็จะกลายเป็นสิ่งที่มัดตัวกกต.เองเพราะ เป็นระบบของสำนักงานเองขณะเดียวกันงบในการจัดทำราวๆ20 ล้านบาทก็สูงเกินไปนั้นล่าสุด 14 มกราคม คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกกต.ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุว่า ระเบียบกกต.ให้สำนักงานกกต.จัดให้มีระบบการรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการกกต.มีระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2561 ประกาศในราชกิจจาวันที่ 26 ธันวาคม 2561 ลงนามโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.คนปัจจุบัน มาตรา 68 เขียนไว้ชัดเจนว่าให้สำนักงานจัดให้มีแอปพลิเคชันรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการบนโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ดังนั้นการที่กกต.จะมีมติไม่ให้สำนักงานทำระบบดังกล่าวถือว่าเป็นการมีมติที่มิชอบขัดกับระเบียบที่ตัวเองเคยประกาศหากเป็นจริงร้อง 157 ก็เหมาะสมถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอีกเรื่องหนึ่งหวังว่าข่าวดังกล่าวนั้นที่กกต.จะไม่ทำระบบรายงานอย่างไม่เป็นทางการคงไม่เป็นความจริงนะครับความคืบหน้าล่าสุดพรรคเล็กค้านสวหรือวาระ8 ปีอุ้มประยุทธ์เป็นต่อวอนหยุดผูกขาดให้คนอื่นเป็นบ้าง 14 มกราคม 2566 นายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ กล่าวถึงกรณีที่สวเตรียมเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่าระยะเวลา 8 ปี น่าจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติของประชาชนเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะแก้ไขต้องไปโหวตกันใหม่ รอให้ผ่านการทำประชามติ ตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร.มาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าประชาชนทั้งประเทศเห็นด้วยก็ไม่ว่ากัน เมื่อถามว่า ถ้าสวดึงดันแก้รัฐธรรมนูญมองอย่างไรนายแพทย์ระวีกล่าวว่า คิดว่าทางการเมืองไม่มั่นใจว่าการเสนอแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้จะเป็นผลดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ เพราะจะมองว่าสวอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีก็เลยเสนอชงเรื่องเพื่อให้ไปต่อเกินจาก2 ปี ดังนั้นคิดว่าไม่ควร เพราะทำแล้วน่ะจะเกิดผลเสียต่อนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป ปรารถนาดีกลายเป็นปรารถนาร้าย ถ้าเกิดว่า ให้มีการตั้งสสร.หรือ เลือกตั้งเสร็จครั้งหน้าทำประชามติถามประชาชนไปพร้อมกันว่าตั้งสสร.มาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เวลาประมาณ2 ปีก็พอดี ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะหมดวาระสสร.อาจจะเสร็จได้ รัฐธรรมนูญใหม่ออกมาประชาชนทั่วประเทศก็เห็นด้วยเป็นความชอบธรรมที่จะไปต่อได้ดังนั้น อย่ามองว่าประเทศต้องผูกขาดโดยพลเอกประยุทธ์คนเดียว 8 ปีก็เหมาะสมแล้ว ต้องเปลี่ยนให้คนอื่นเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนบ้าง ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมเปิดใจครั้งแรก หลังประยุทธ์ทิ้งพรรคพลังประชารัฐ อวยพรขอให้โชคดี เผยเหตุดันนั่งนายก 13 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทางแฟนเพจ Facebook พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นเพจทางการของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ใช้โพสต์ความเคลื่อนไหวและการปฏิบัติภารกิจของพลเอกประวิตร ได้โพสต์ข้อความระบุว่า จดหมายเปิดใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โดยเนื้อหาระบุว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทยครั้งใหญ่ หลังการรัฐประหารโดยคสช.เมื่อ 22 พฤษภาคม พ.ศ.
2557 ด้วยความจำเป็นของกองทัพภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผบ.ทบ.ในขณะนั้น ต้องออกจากกรมกองมายุติวิกฤตการณ์ของบ้านเมืองที่ก่อตัวมานานนับปีจนสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจชื่อเสียงของประเทศและบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติขณะนั้นผมเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผบ.ทบ.ไปตั้งแต่ปี 2548 จึงทำได้เพียงเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วงเมื่อพลเอกประยุทธ์จัดตั้งรัฐบาลเพื่อปฏิรูปบ้านเมืองและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมก็ได้ตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อหวังจะช่วยประคับประคองสถานการณ์ให้คืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ต้องยอมรับความจริงว่าคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเมืองเพราะต่างก็เป็นทหารอาชีพมาทั้งชีวิตฝึกฝนเรียนรู้มาในด้านของการปกป้องอธิปไตยของชาติตัวผมเองก็เช่นกันแม้จะเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการเมืองจึงทำได้เพียงช่วยดูแลให้เหล่าทัพมีเสถียรภาพเท่านั้น ท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้รีบจัดการเลือกตั้งทั่วไป รัฐบาลในขณะนั้นก็ตระหนักดีถึงความต้องการของประชาชนและความชอบธรรมของรัฐบาลจากการเลือกตั้งรวมไปถึงการยอมรับจากประชาคมโลกจึงเร่งผลักดันกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วเมื่อกระบวนการการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นเตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนพลเอกประยุทธ์ก็แสดงความประสงค์จะทำงานการเมืองโดยอ้างว่าเพื่อสานต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้สำเร็จ ผมจึงตัดสินใจสนับสนุนให้มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งและเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ให้กลับมาเป็นนายกตามที่เจ้าตัวปรารถนา ในช่วงเวลาของการเป็นแกนนำรัฐบาลนั้นมีทั้งเรื่องที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจในครม.แต่จำเป็นต้องสงวนท่าทีตามมารยาททางการเมืองประกอบกับยังไม่มีอะไรชัดเจนว่ามติในเรื่องใดๆจะก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับบ้านเมือง มาบัดนี้ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์แสดงจุดยืนทางการเมืองเมื่อ 9 มกราคม 2566 ว่าจะแยกทางจากพรรคพลังประชารัฐที่เคยสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นนายก เพื่อไปร่วมงานกับพรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติตรงกับที่สื่อมวลชนไปสืบข่าวมาก่อนหน้านี้ ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นพรรคสำรองให้กับพลเอกประยุทธ์ ผมเคยกล่าวไว้ว่า3ป forever มาวันนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในเมื่อท่านตัดสินใจเด็ดขาดแล้วผมก็ไม่สามารถจะ บรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้ คงจะบอกได้เพียงว่าผมขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางทางการเมืองใหม่ที่ท่านได้ตัดสินใจเลือกแล้วสำหรับผมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณขอประกาศในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าจะขอรับผิดชอบและจะไม่มีวันทอดทิ้งสมาชิกพรรคทุกคนที่เคยทำงานการเมืองมาด้วยกันและพร้อมจะเดินหน้านำทุกคนที่มีความเชื่อมั่น ในความตั้งใจอันแน่วแน่ของผมเข้าสู่การเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยต่อไปเพื่อกลับมาเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบริหารบ้านเมืองอีกครั้ง